<laughs> สวัสดีฮะวันนี้ ก็ วันที่ 20 นะครับทุกคนผมได้มาทำการนี่ <laughs> ผมมาทำการโยงเชือกทุเรียนนะฮะเพื่อ ไม่ให้กิ่งมันหย่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ทำมาได้หลายต้นละ ก็มาถ่ายคลิปสักหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ครับ โอเคนะทุกคน นี่นะฮะ ผมก็หัดทำนะเพิ่งหัดทำเมื่อวานนี่แหละครับทุกคนก็ไม่ได้ ขั้นเทพอะไรแต่ว่าก็ มัดได้เท่าที่มัดได้นะครับนี่ ตัวสูงๆเราก็จะใช้บันไดเอานะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีบันไดผมมีแต่เก้าอี้ นะต้นที่ผม โยงแล้ว นี่ ส่วนมากก็เหลือแต่สูงเราต้องใช้บันไดนะ ก็เป็นอีกก็เรียกว่า อีก หนึ่งอย่างที่โอ้ผมเกือบไม่ได้ทำนะจริงผมเกือบไม่ได้ทำ แต่ว่าได้ทำก่อนกลับก็ดีแล้ว นะ กลับก็ นั่นแหละครับตอนเย็น 1 ทุ่ม โห ทำไมความรู้สึกกลับความรู้สึกตอนกลับมันเหมือนกับความรู้สึกตอนมาจังวะ นี่ฮะ กิ่งนี้ตายทุกคนดูกิ่งนี้ตาย ตายแล้วไอ้ ผมไม่ ไหวนะ โอเคก็แค่นี้แหละทุกคน ไอ้โยโย่สวัสดีครับตอนนี้ก็ กำลังไปที่บกสนะครับทุกคน ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยครับกระเป๋า รีเซอร์ ก็จะออกประมาณ ทุ่มนะทุ่ม 15 นาทีนะครับ เอาเป็นรถทัวร์ของ กรุงสยามทัวร์นะฮะ นี่ฮะฟังเพลงชิวๆ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บขสนะทุกคนดู ก็มาเอาตั๋วเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปกินข้าวอ่ะเป็นเติมพลังให้กับท้องอัน ใจอร่อยของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงนะครับทุกคน โอ้ทุกคนผมเห็นรถสปอร์ตด้วย Yes sir นี่ฮะตอนนี้ผมก็ทำการสแต็กข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนก็รอรถอยู่ข้างหลัง ก็เราจะขึ้นตรงที่ชานชาลาที่9นะฮะก็อยู่ข้างหน้าผมเอง จะอยู่นั่นแหละโอเค ก็เราก็เดี๋ยวผมรอลงมาก่อนนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30นะทุกคนก็ยังไม่ถึงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ เดี๋ยวขึ้นรถกันอย่าซอ <laughs> เฮ้ยอะไรอยู่ในกระเป๋าผมอ๋อติดสี ผมก็แต่งตัวเท่ๆมันมานะฮะ ก็แบบแต่งตัวสไตล์ ทหารหน่อย ก็จะได้จากลาจากสุราษฎร์แล้ว เก็บบรรยากาศนะฮะ ดี ก็บกสนี่ผมมาครั้งแรกนะ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมา เขาค่อนข้างที่จะ แต่ไม่มีรถเข้ามานะค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบ กว่าในเมืองอุบล ครับบกสบลนะแต่มานี้คือดี โอ้สวัสดีฮะตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ประจวบแล้วนะฮะก็อยู่ที่ ต้าคุณนะร้านต้นร้านคุณต้นนะก็ มา แวะพักนะทุกคนเนี่ย รถทัวร์ผมแน่ ก็แวะพัก20 นาทีก็ผมก็ขอถ่ายคลิปหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมไปขอห้องน้ำหน่อยนะ
Bangkok go to Phuket at 7:10 p.m. One person bus leaving now. Get on your bus, please. พี่พี่ทหารท่านใดนะคะพร้อมทานอาหารแล้วนะคะ
โอเคฮะผมก็ไป ทำการเข้าห้องน้ำเรียบร้อยก็ เอาตั๋วไปแลกคูปองนะก็ได้น้ำดื่มมา หรือว่าคุณจะแลกเป็น แลกเป็นกับอาหารก็ได้นะครับนี่ลองไปกินข้างหลัง แลกเอาตั๋วไปแลกปุ๊บเราก็จะได้กิน ข้าวเลยนะฮะก็ผมแลกไปนี่ โอเคครับประมาณอีกสักประมาณ10 นาทีแล้วก็จะขึ้นรถแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าตอนที่ผมมาอีกตอนผมมาน่ะไม่ได้ลงที่นี่ แต่ว่าตอนกลับลงที่ร้านคุณต้นนะก็ใหญ่นะ ดูความใหญ่ ค่อนข้างใหญ่เลย โอเคแล้วเราเจอกันที่ หมอชิดครับ สวัสดีฮะ ตอนนี้ครับ ได้แล้วพ่อละ ครับ เสือผมนิดเดียวตัวมันวันแห้ง ก็อยู่ที่ บ้านของพี่บิ๊กนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอถึงประมาณ ทุ่มนี่แหละครับ ก็จะเดินทางไปที่ ตรงขึ้นรถ ของนครชัยแอร์ที่รังสิตนะฮะก็ น่าจะ ขึ้นรถตอนทุ่ม 50นะครับ โอ้โห ต้องเดินทางอีก ยาวไป นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย เนี่ยมาด้วยรถของแท้รถ นี่ อิซูซุฮะ รถตำนาน นะครับ เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู คุณแมวนะโอ้นะฮะคุณแมว คุณแมว คุณแมว เอ้ยเอ้ยเอ้ย คุณแมว บ้านของคุณแมว เอ้ย สวัสดีฮะทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ที่ ปั๊มบางจากนะฮะที่ นี่ฮะ นครชัยแอร์รังสิตนะฮะก็มารอรถประมาณ 1:50 น.นะ แล้วตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 10 กว่าเนี่ย10 กว่าแล้วครับ เดี๋ยวไปรอรถกัน สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ อยู่น้ำยืนแล้ววู้วู้วู้ก็มาถึงประมาณ ตี 4กว่าๆแล้วครับตอนนี้ก็ตี 4:30แล้ว ก็ เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปที่อยู่บ้านนะฮะจบคลิปที่อยู่บ้าน สำหรับการเดินทางครั้งนี้ ยาวนานถึง 2 เดือนกับอีก 20 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปที่บ้านนะ ตอนนี้ก็รอ พ่อมารับ สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายนก็สิ้นเดือนแล้วทุกคน ก็ผมเพิ่งได้มาทำการถ่ายคลิป ครั้งแรกในช่วงของการมาน้ำยืนนะ ผมจะไปติดแอร์นะ ตอนนี้ก็ได้ทำงานมาได้ประมาณ ประมาณ7 วันแล้วนะทุกคน รู้สึกตอนนี้แดดร้อนมาก ผมก็เลยต้องไปทำการติดแอร์2ตัวนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เนี่ยผมถ่ายที่ยืนนะ ก็ แต่ผมจะถ่ายไปเรื่อยเพื่อที่จะเก็บไว้ใน YouTube นะ ผมจะตัดลงใน YouTube เป็นส่วนเป็นส่วนประมาณนั้นครับ เจอกัน สวัสดีครับ ผมนาวิทย์คองโกครับ คองโกน้อย <laughs> นี่ฮะทุกคน ก็ผ่านมา ในช่วงของ ที่ผมได้กลับบ้าน เป็นเวลากี่วันละ โอ้ทุกคนผ่านมา 12 วัน คนเอาดี ผ่านมา 12 วันแล้วก็ผมว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนที่ลงจากรถแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายสักทีคือ มันค่อนข้างที่จะ มีความขี้เกียจมาก โอเคนะทุกคนนี่ก็ เป็น แปลงทดลองสวนทุเรียนนะฮะนี่ก็ทำการรดน้ำนะทุกคนตอนเช้า ซึ่งก็รดประมาณครับประมาณ20 นาที 30 นาทีนี่แหละครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนปาล์มนะซึ่ง โอ้มันสูงกว่าหัวผมนะทุกคน สูงมากแล้วตอนนี้ก็ อีกประมาณ หลายเดือนอยู่มันก็จะออก ลายนะทุกคน ต้นกล้วยก็รู้สึกว่ามันจะอันนี้ละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ขาดปุ๋ยนะนี่ ขาดปุ๋ย นะ แล้ว แผนผมก็จะปลูกกล้วยตรงนี้เลยนะครับตรงไปตรงนี้นั่น นี่แหละ ปลูกใน แทรกนะครับ ปลูกตรงนี้ด้วย ครับตอนนี้ก็ ยังไม่มีเวลาเลยฮะทุกคนผมกลับมาผมก็ ไปทำงานเลยฮะ ไปทำงานซึ่ง ก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาดูแลสวนตอนเช้าก็ได้แต่มองฮะ แล้วก็มี คุณพ่อที่ เดินเซอร์เวย์นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เดิน อยากเดินอยู่แต่ว่า ผมค่อนข้างที่จะฟิกตัวเองหน่อยว่า นี่นะ ผมอ่านหนังสือก่อน ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาหลายอย่างนะ ในการที่จะ มา กลับบ้านน้ำยืนก็เจอปัญหาเรื่องหลายเรื่องก็คือแพลนมัน ค่อนข้างที่จะ ไม่ตรงตามเป้านะ การจัดตารางเวลา ที่เราต้อง ปรับเปลี่ยนใหม่ โอเคนะทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ตอนนี้ก็ ยังรอฝนอยู่ ฝนยังไม่มาสักทีนะฮะ ตอนที่อยู่สุราษฎร์นะมาแล้ว มันมาแล้ว ตอนที่ผมกำลังจะกลับมันมาพอดีเลย แต่ว่าน้ำยืนยังไร้วี่แวว แต่ก็มีบ้างบางส่วนทุกคน แต่ณตรงนี้ก็ยังไม่มีตก โอเค แต่ถ้าฝนตกยังไงผมถ่ายให้ดู เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป จบการเดินทาง สุราษฎร์ โอเค เจอกันใหม่ ในรูปของ เด็กมหาลัยนะ ผมก็จะเป็นเด็กมหาลัยนะ เอ้ยกัน